ໂອ້ ມື້ນີ້ມາເອົາປາຂ້ອນນາ ອາວຸດເຮົາມີພຽບ ອາວຸດມີພຽບ ເອົາສະວິງກ່ອນ ເອົາ ຢາກປາຊິວ ບໍ່ທັນມັນເດີສະວິງນີ້ເດີ ຕ້ອງເອົາແນວນີ້ ຕ້ອງເອົາແນວນີ້ ເອົາແນວນີ້ ກໍໄດ້ຢູ່ເດ້ ໂອ້ ໄດ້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  ໄດ້ເສຍ ແກຄົນດຽວພີ່ນ້ອງ ແກຄົນດຽວ ເດ້ ພໍໄດ້ເກັບເລີຍເດ້ ໂອ້ ເມື່ອຍແລ້ວເຕີບ ໂອ້ ປູກະປູກະປູ ໂອ້ ເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ແກຄົນດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ນີ້ກໍຢູ່ລະລະ ອຸ້ຍ ປາຄໍນ້ອຍ ປາຄໍນ້ອຍ ນີ້ ຖ້າມີສອງຄົນແກນທ່ານມັນຢູ່ດອກ ພໍໄດ້ກິນ ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນ เนี่ยอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินสบาย มีหยังมากมาย บ่เดือดบ่ร้อน ผมก็ไปใกล้ สอนยากน้อยๆนึง ว่าผู้เดียวสอน ก็บ่สอนใกล้แล้ว สอนยาก สอนเอาสำ สำพอได้กิน นี่ก็ยังพอได้กินเลยนี่ อยู่บ้าน โอ้ยบ่มีแนวกินอยู่บ้าน มาหน้านี่ อึดแนวอยู่ในกิน ก็ได้เก็บอยู่ไปบ่รู้จักมันยากผู้เดียวกันมีสองคนนี่มันก็สิแก้ง่ายเดียวก็เอาสปากผู้เดียวนี่แหล้วโอ้หอมกินแมงหัวข่วยจากนี้ก่อยคักๆดูมันนี่ว่าสินอนหน้าได้พี่น้องมื้อนี้นอนแล้วมื้อนี้คำเลยบรรยากาศก่อยคำยามแลงโอ้ยม่วนแท้ๆเน็ตกะลินได้อยู่นานสบายพัฒนาแห้งคู่มือโอ้แม่ข้าวสารแม่ข้าวสารพี่น้องนี่กินกันได้แซ่บแซ่บกินดิบแห้งแซ่บแม่ข้าวสารอืมอืมตักไรพี่น้องตักไรอืมตักไปนี่สอดต่ออีกเอาการต้านออกก่อนพี่น้องมันมันดะมันดะมันมันติดกว้างโอเคพอนี่ไงเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพอกินได้อยากอยู่โอ้กระปูยังมากไม่พี่น้องฟังเพลงไปพร้อมชีวิตอินดี้ม่วนม่วนอยู่ให้อยู่นานเป็นไผเจ้าคือสิใหญ่คือสางเพลงก็จักถือบ่ถือบ่จักเลยพี่น้องม่วนอย่างเดียวชีวิตบ้านนาว้ายโอเคพี่น้องปล่อยมันนำปล่อยปล่อยมันเอาบ่เบิด นี่สิไปหาต่ออยู่พี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวมันแก่คนเดียวมันยาก น้องนาต้อนพี่น้องน้องนาต้อน โอ้ น้องนาต้อน โอ้ เบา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  เบาเบาเบา มาลงมา โอ้ โอ้คือสิพอแล้วบาดดิพอแล้ว ได้สมกินเลยนะ ได้สมกินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ หลายเติบเลยพี่น้องเลยโอ้ นี่นี่ เก็บก่อนบาดดิ เก็บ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 บาดดิ กระปู ปูหน้า ก็ได้กินอยู่ไห้อยู่นาน บ่มีเงินก็พอได้กินได้อยากหาเลาะไป ก็คือสี บาทเดียวนี่แหละ เมื่อยละ มันสอนผู้เดียวบ่ไหว มันคือสอนหลายคน ก้อยรู้แล้วเมื่อนี่กะ เก็บผักถาอยู่เฮือน อยู่เที่ยง อยู่เที่ยงหน้า มื้อนี้สงสัยได้นอนหน้าแหละมื้อนี้ ออกมาหน้าต้นคำนี่มาเอาปลาซิว เรียบร้อยเรียบร้อยมานี่ ได้กลับบ้านนะ โอ้โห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  เก็บเก็บเก็บ เบิดแนวบนแนวกับยามัน มันคำแล้วเด้ อยากกินเขาหิวแหละ พอแล้วพี่น้องนี่สำนีพอแล้ว มากินก่อนมาดิ